สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากร้าน HR HIFI Motorsport ครับผมสี่แยกอินโดจีนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ รถยนต์ Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถแบบ 4 Wheel คันนี้จะตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ กันชนหน้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ก็คือจะยกกันชนหน้าออกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Jungle นะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นของ Jungle เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำการถอดชุดนี้ออกนะครับ แต่ส่วนเซ็นเซอร์การใช้งานนะครับ ระบบถอยหลังยังใช้งานได้เหมือนเดิม บันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเหล็กเหมือนกันครับ ก็จะถอดชิ้นเดิมออกนะครับ เพื่อความแข็งแรงในการใช้งาน เสริมด้วยชุดกันหินใต้ท้องหรือที่เราเรียกกันว่ากันแคร้งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ roll bar ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ roll bar แบบแขนยาวนะครับ เราจะใส่แทน roll bar แบบเตี้ยของเดิมนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันเวลารถเกิดมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับ จะช่วยป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสารได้นะครับ ทีนี้ถ้าในส่วนของ ตัวล้อนะครับ คันนี้เนี่ย เราเลือกใช้ล้อของ KMC นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์แท้จากอเมริกานะครับ ตัวนี้มีขนาด กว้าง 8.5 นะครับ ออฟเซ็ต 0 สำหรับสีเนี่ยเราเลือกให้มันมี matte เป็นสีเทา เพราะว่ารถคันนี้เป็นสีเทาลัมโบนะครับ เป็นสีใหม่ของ Isuzu ที่ได้รับความนิยมมากนะครับตอนนี้ ในส่วนของยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ยาง คันนี้เราจะใช้ยางขนาด 2657516 นะครับ จะเป็นแบรนด์ Toyo Tires รุ่น Open Country RT ก็เป็นยางยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน สามารถใช้ลุย ในป่าได้นะครับ แล้วก็ใช้งานในเมืองเนี่ยเป็นยางที่ให้ความนุ่มนวล แล้วก็เสียงรบกวนต่ำนะครับ ถ้าเทียบจากลักษณะตัวดอกยางซึ่งจะเป็นสไตล์โหดนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย พอเราขยายยางนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของช่วงล่างนะครับ คันนี้เราจะปรับแต่งตัวรถเนี่ยครับให้มีความสูงเพิ่มขึ้นจากของเดิมอีก 2 นิ้วครับผม เพื่อที่จะสามารถ วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางนะครับ ที่เราเจอ ในป่านะครับ หรือว่าในพื้นที่ที่เราไปที่ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันหน่อย คันนี้ก็จะเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโช้คอัพ เป็นของ Profender นะครับ รุ่น Monotube 2.0 ครับ ตัวนี้ก็ จะมีความยาวมากกว่าโช้คปกติ 2 นิ้ว อีกตัวหนึ่งก็คือชุดก้อนรองแล้วก็ชุด ปรับองศาปีกนก เพื่อให้การขับขี่เนี่ย เหมือนรถ standard เพราะงั้นรถเราจะสูงขึ้น แต่การขับขี่ก็ไม่ได้ต่างจากของเดิมเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผมกับ Isuzu 2022 นะครับ สีเทาแลมโบนะครับ คันนี้ตกแต่งในสไตล์ 4x4 นะครับ หรือ 4x4 นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปบุกตะลุยในป่านะครับ ท่องเที่ยว หรือสามารถใช้ในเมืองได้ก็ยังให้ความนุ่มนวลสูงนะครับ การตกแต่งเนี่ย ก็เราจะเปลี่ยนกันชนหน้านะครับ บันได roll bar ในส่วนของตัว body รถนะครับ จากที่ให้ชมไปในต้นคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวรถจะถูกยกขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วนะครับ บวกกับยางขนาดใหม่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ 3 นิ้วครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบการตกแต่งในแบบ 4x4 นะครับสำหรับ Isuzu 2022 นะครับ ติดต่อเราได้ที่ร้าน HR HIFI Motorsport สี่แยกอินโดจีนนะครับ หรือเข้าไปชมผลงานของเราได้ที่ Facebook นะครับ HR HIFI Motorsport นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดชอบนะครับ รถ Isuzu ตกแต่งแบบนี้อยากจะทดลองขับหรืออยากจะเห็นตัวจริงนะครับ เชิญได้ที่ศูนย์ Isuzu ฮกอันตึงพิษณุโลกครับผม ในส่วนคลิปหน้าเนี่ย Isuzu ฮกอันตึงแล้วก็ HR HIFI Motorsport จะมีผลงานตกแต่งรถ Isuzu ในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ